กูนะนางเจอก็อวบอัน
อืมเฝ้า
สอง
จอยเป็นจั่งใดเฮ้ย
ไปเลย
เบิ่งดู
หล่อเนาะ
เป็นจั่งใด
เลิก
เฮ้ยสเปดยุ
หล่อค่ะเออ
เป็นตากินอยู่
กินเลย
โอ้ยไผก็แต่สนใจ
อืมหลานสาวเอาหลานเขยให้อั่นย่าเบิ่ง
ไผก็แต่สนใจแต่แต่
ว่า
สบายดีเอ้ยเนาะ
ให้อั่นให้ย่าเบิ่งให้ย่าพิจารณาว่าเป็นจั่งใดหลานเขยผู้นี้
ผ่านบ่
อืม
ผ่านบ่
กูอยากอีน้อย
สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพรัก
กูอยากอีน้อยง่าก่อน
ยากเท่าไหร่
ยามันกินดองก่อนอ่ะกินดองก่อนเอื้อ
อืม
ที่ดอกก้อนอยู่แล้ว
อืม
ถ้าก่อนนี่โบเน่
โอ้ยหิวข้าวเด้สูบอกตามตรง จริง ๆ ขของของไผมา
ฉันใส่ปลอมเหรอ
ต้มบักเข็ม
โอ๊ยกูนึกว่าของกูดีใจเบิด
น้ำเดี๋ยวจะหามาให้ปลาเรารอ
เออ เคยปลอมเด้อ
อืม
เคยปอ
ถามให้
เออบ่แม่นของกูของอีดาวลืม
เรารอ แค่ได้ว่าลงจากเวทีแล้วรถไปกินกันทำไม
บอกถามให้บักเข็มมันส่งกล่องมาถามให้แม่มัน
ว่าชอยงานครับ
ว่าละว่ายัง
ซื้อแนวใด
มาพวกเรามา ได้กินปลา
ยากกับขา
สื่อ
กำลัง
ลูกสาวกำลัง
สื่อ
ขาดกับ
กูบ่เห็น
เอาเป็นทองก็
เออกูบ่ได้ยาม ปลาพี่น้องเอ๋ยอ้าดูใจสะแดกอือ
ไปซื้อกราฟกราฟนะเที่ยวซื้อเถื่อละกราฟสิซื้อลงมาเถื่อเดียวเลยก็บ่เอา
ข้าวปุ้นก็เบิดว่าสิกินพันปลากัน
มีอยู่ค่ากับปุ้นนั่นน่ะต้องจับ
คือเว้ายังบ่ทันทีเท่าใด อืม
เหมือนบอกเลย
มึงบ่ย้านถูกเขาผัดเผ็ดติ หึ
มันนี้ได้
มึงบอกเลขบ่ถูกนั่น
ไปแล้วเนาะ
โอ๊ย
จะออก
มันลง
ไปอาบน้ำก็ไปส่องฮ้อฮ้อนำอยู่ฮ้อเอิ้นหากูกูอาบน้ำอยู่ห้องน้ำ
ตีเก้าลงมาอะไรก็มาเปลี่ยนไล่เลย
จอมมึน
เปลี่ยนไล่เล็กกับเปลี่ยนไล่ไม้
เฮ้ยหายไหมเจ๊สิบอกต้องเอาน้ำลงนะคะ
เจ็บกระตุกปักเลยค่ะ
เลิศมากค่ะอื้อหือเลิศมากลูก มาเด้อพี่น้องจ๋า
สวัสดีค่ะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ขึ้นมา
กินหม่ำแล้วกันนะพี่น้อง ปลาเผา
สวัสดีพี่น้องเห็นอยู่บ่นอกบ่เห็นก็
น่า
สวัสดี
ฟัง
สายลาน
ค่ะ
แต่เสียงเอาเด้อพี่น้อง
เจ้าห้องเข้ามานะแม่
คุณลืมค่ะนะ
ลานกระเทย
เกลือปลาเผา เผาปลาเกลือ
บ่วงไม่ดิ้งมัน
อืม
เด้อ
ผมน้ำลายมาใส่เฮาอีแม่นี่ก็ได้
ขึ้นมาสาวๆอะไร
กายยามชุกจะมันสิใหม่นะ
จอยย้ำข่าวเฮ้ย
เอ้ย
สลาน
เอา
จ้านั่ง
สาว
ไว้ให้ในกว่าโต
ค่ะ
หืม
กินนอนมามันสิบ่ได้กินนะ
กินกับกู
อีแม่เอาไว้ให้อันกินหน่อยเนี่ยว่าซั่นนี่นี่เอาตัวนี้ไว้ให้มัน
เอาตัวนี้เอาเมียให้ลูกชายแล้วแน่
อ่าตัวน้อย
ตัวนั้นเข่งเคิงเอาออกเคิงนะ
น้องมาขาวแซ่บ
ตัดเลย
อืม ตัวใหญ่นะเบิ่งแม่
มันหมดตัดอ่ะ
เจ๊นะเอามันมีเลือดออกมานำ
เออบ่ชุก
เออบชุก
บ่ชุก
นี่คุณจอย
แค่นี้อะไรแม่
คุณปลาดิบให้ฉันกินเหรอ
ใช่ค่ะแหมเมีย
ลองซีฮะนี่
มันมันมาทุกกับใสมัน
แผนมาชุก
อี
เบิร์นศิลปินไปวัสกอน
มามาและบอก
ไป
เสร็จแล้ว อีเฮ้ยเอาไว้ให้ไอ้ไอ้
ไก่มันขึ้นนะคุณ
สบายดีพี่น้อง
กินน้อยนะ
มา
เอ้ย
มาเด้อกินเผาปลาพี่น้องเรื่อง
มีลงข้างล่าง
ปลาเผา เอาระเบาบ่วงมา
กัน
กดกลาง
ให้เจ้า
ได้เข้ามา
เอาบัวบ่วงมาให้เจ้า
โอ้อยากซุปกันเนาะ
ไม่รับ
มันตัวใหญ่ไง
แต่สั่งมันอย่ามาสอบว่ากูถอกซุปมาซุปกันไร
อย่าเอาล้าน
มาข้าว
กูจะมึงเผาเอ้า
แน่ฮะ
เอาเผาเลย
อย่าเอาล้านแน่
มามาล้างซ้ายมา
อื้อ
ไม่เท่า
ข้าวขาก่อนพี่ก่อน
อันอย่าตีตะหมาดหลอบเขา
เจ๊ เข้ามาเข้ามา
มาเด้อจ้าพี่น้อง
หลอกเขา
สบายดีพี่น้อง
เฮ้ยย่อกระติกลงก่อนหนึ่ง
ทุกคน
หลอบ
อ๋อ
นี่ย่ออันนี้ลง
กินปลาเผาน้ำกันเด้อ
มามาเจ๊
นี่มามาพี่อย่าไป
พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวกูไปเอาอันนั้นมาใส่ผัก
จู
บอยกัน
เอาไปลงอย่างนั้นตัวนั้นนะ
คือแดง
ตัวนี้ด้วย
เอาไปลงให้เขาแน่นอนมึงกูบอกกินนะ
เอามามา ไม่ต้องลงแล้วมันบ่สู
ว้า ว
มันบดสู
กินตัวนี้
อืมซุกอยู่ซุกกับกินแต่ตัวแผ่นมันซุก
แม่เอียงนะ
นี่ก็ต่อนี่หรอกบัว
ตัวได้บตัวได้บอลอันนั้นนะมาสิลงไหนนี่
ว่านะกินรถนะฮะ
เอาลงบ่หรือบ่ลง
เอาลงลงเลยเฮ้ยมันบ่ซุกจ้อย
เจ๊มึงสาวนะมาเจ๊
เอาเอ้ย
สิหลังเมื่อ
ไปนอนเอา
โอ้ยหิวข่าวจนสั่น
เขามานั่งค่ะ
ระเบาให้กินน้ำแน่
แซ่บ
อืมตัวนี้ซุกนี่
เอายืด
กินแล้วนะ อยาก
ยกเข่ามาแน่
เอาข่าวมาทางร้านแน่กว่า
เออ
ยกวันกี่อีกเขาเลยอย่ามาต่อยกูละเอียด
สอนมันคือด้วย
จับเอา
นี่นะนี่ทั้งร้านเช้าทั้งนี่เด้
ห้องเอาติดเขาหน่อย
ติ๊บไปบ่เอามา
น้ำจิ้มหน้า
ไปเอาติ๊บแน่อัน
อ้าว
แซ่บบ่แซ่บกูยังมาทันหูเลย
เอาออกมาเลยผัก
ตอน
เฮ้ย
หน่อย
ไปเอาติ๊บแน่
เฮ้ย
มันไม่สุกนะมัน
เอาออก
เอาเลยขอยไปกินไปหาลุงเจ้าคุณขอยบ่อยาก
ติ๊บเป่าก็เอามาโลดมาใส่เขา
เราไม่ได้อยากเขา
ปุ๊บพี่มันมีไปกินผัก
เขาต้องกินกับหอมเปาะ
สูเอามาเข่งนั่นนะตอนนั้นมันสุก
ปักมาเลย
ตัดซะจอย ตัดครึ่ง
เอาตัวนี้ไป
ตัดกินถานี่เอาไปใส่อีกค่ะ
เฮ้ยไก่ตั้งเฮ้ย
จะนอนมากับทุก
แล้วเอามือตัด
บ่บวงก็ได้
อืมสำคัญแหละเอาผ่ายหัวมา
กระติบเขานะมันเย็น
เอาเข่าใส่ติ๊บนั่งมันสีแหง
ตาแจ่วเอามา
ใส่จานน่ะ เอาเอาตัวนี้ไป
ขออนุญาตด้วยพี่น้อง
กันนะ
อ้าว ตัวนี้มันบ่สู้บ่
พักก็เอายื้อมา
พี่ได้พักพักที่เอาทางนี้
อืม นี่ตัวนี้ไป
มันตัวใหญ่โพด
โอ้ยใครบ่อยากกินฮะอยากมีแต่อยากอยาก
ซื้อคือบ่หั่นบ่สู่แบบบ้างนะเนาะกินข้าวเด้อพี่น้องจ๋าถั่วแจ่วนะไปทางเมืองพุทธสุย
อยากก็อยากอยู่ของกินมันกินเชื่อมันแม่เข้มไม่จะโดนมัน ไปยังเจ๊
เพื่อได้ไปคุดกับมันนะ
กินเถื่อเฮ้ย
บ่ว่ากันบ่
หือ
ไปคุด
อันน่ะนี่เด้นี่
นี่
น้องแคทปรากฏ
เนี่ยเนาะ
น้องไม่เลย
ก็จะไปหาโทษที่ยังเอามาหัวเครือมันตอนนั้นเป็นอะไรเครือมัน
โอ้ยนางงามบ่จักเสื้อมันพี่น้องเอ้ย
รู้ได้เครือมันอันนี้ได้
อืม
มันเป็นน้ำใบมันอยากคือกับหัวใจนี่
แนวดอนหนึ่งบ่ได้อึด
ถ้าเครือมันอันอื่นน่ะต้องหู้เครือมันอันนี้บ่รู้
พูดบ่เป็นก็บ่ได้ไปตามติ่งมัน
เฮ้ย แต่แท้ดอนน่ะเนาะมันยังเหรอมันอ่อนมันยังก็มันน้ำเขาเอิ้นน่ะ
มันยังอันนี้นะมันอีเพิ่มหรือมั้
เออ เขาเอิ้นมัน มันอ้อยน้ำ
อืมมันอ่อนน้
อืม
คือดื้อนะ
ผู้ไทยเอิ้นนั่น
คันจีนด้วยจ้ะ
ท่านผู้ลาวเอิ้นกับมันอันเดียวกัน
เดียวกัน
โว้ยจะอื่นคือการยื้อเข้ามาครับจอย
อืม
ย้ำเข้ามาจอย
แต่ตาจุดป้าบ่วงได้ทางไหนด้วย
นะบ่วงบ่
ครับ
เอา
ำเลือดนี่คือเลือด
อ๋อโอ้ยมันสุกแล้ว
หากินก็เผ็ดของเขา น้ำมันมันหน่อย
มาตัวนั้นน่ะสุกแล้ว
เออทุกกันนะ
เนาะ
ความ
นั่น มันสุกอยุตัวนั้นน่ะ
มันก็จะยุบไปกันทำไม
ยังจะบ่อะ
โอ้ยหันนะเขาสิเอามาแล้วนะ
บ่สุกดอก บ่สุก
ไปบีมันกระมุนกระมิ่น
เตรียมโลด
เอาไปคือเก่าอีกครับ
อืม
ทั้งหางมันชุกแล้วแล้วหัก
เอ้ยสิมันคือ
กินเยอะครับทำงาน
ฮู้แบบนี้นะให้แม่ค้าย่างให้แล้วก็แล้วเนาะสู้
โอ้ยมึงซื้อเอาตัวอย่างเลยเหรอนี่ในห้างนะของทางนะ มันจังชั่ว
หนทางสาย
โอ้ยทางมาม่าในตลาดตัวเนาะตัวในไง
ตัวหางมันชุกแล้วแล้วเนาะเออตัวหาง
กูบ่ได้ไปฮอดพูด
ปีปีตัวหาง
เธอเบิดกินบ่เขา
หนึ่งอยู่แต่ในเงินมานอนที่พูน
กิน
มันวันนะ
อืม
พากันกินข้าวปุ้นแล้วก็พากันหิวข้าวพี่น้องเอ้ยนักท่องเที่ยว
ทางห้องบ่ได้กินซ้ำขอบคุณนะ
พากันหิวข้าวแล้วบานี้นะ
กินอะไรครับแม่สาวให้กินแล้วจังได้เขามือ
โหน เบิ่งเด้อพี่น้องบ่าวบอยกิน อันพักน่ะสำค่วยกินหญ้า
เอ้า
มันกล้วยใช่ปะคะแบบนี้
ตกลงคุณแม่
เสี่ยวน่ะเสี่ยวน่ะบ่อยู่
ชมหนูใช่ไหม
เสี่ยวน่ะบ่ได้อยู่กินนำหมู่
หดแต่สวน
แต่บ่ต้องห่วงเด้อพี่น้องบ่
เสี่ยวเมื่อปลูกพักเสี่ยวนะ
เมื่อปลูก
บ่ได้อยู่กินกะเท่าแม่
เมื่อปลูก
มันเอา
จงไว้ให้โตบักใหญ่น่ะ
มันเอาผาน้ำ
โอ้บ่ได้อยู่ก็ได้กินอยู่บัดมานะมืดก็แม่นมาเด็กก็แม่นมา
เรื่องเลย
ยังโคมมาอีกบ่
โอ้ยรถบ่มีหูมีตาก็งมมาเฉย ว่าสินอนน่ะบ่นอน
ก็สิอิ่มเลยนะซู
โอ้ของกูน่ะบางเทื่อก็บ่ได้
หิวข้าวกินมันลงไปกับบ่อิ่มมากล้วยก็กินลงไป อืม
อืมเดี๋ยวเอานี้
ไข่ก็กินสองหน่วย
อ่าก็เลย
โอ้ยมันจะเป็นหยังมันหมองมันไหลมารวมกันมันก็มีแต่วิตามินนี่นะอืม
อืม
คำว่าเราทางเรา
เอาซะซีนเลยวิตามินกันเลย
วิตามินเป็นดีคอยบดคอยพอผ่าน
มันมารวมกันอยู่ในเรื่องวิตามิน
เอาเนี่ย แสดงมาผ่ากล้องกูนะกดผ่าว่ะอืม
ผักอือมัน
อืมเงินตับปะ
อ้าว
อีจอย
เหลือสู
ยำทั้ง ยำทั้ง
เหลือมันทอง
แต่แล้วมันได้สิบกมันได้ตายบ่ไก่หน่อยเท่านี้แม่
จุก
อือ
ได้สิบกตัวคือเก่านะ
บัวมาแล้ว
จักเด้
ป้าน่ะมาแล้ว
เจ๊มึงกินหัวนะเจ๊
ก็พุงว่ายิ้มสิ
ๆเอามาป้า
กินกิน
ทั้งสองป้าฉันกินกินนะบอกได้คำเดียวเหมิดอืม
เอาไปแต่อย่างหัวนะ
หัวกับหัวกันเลย
มื้อใดน่าสิได้กินปิ้งเป็ดอันช่องยายเงิง
มื้ออื่นเพิ่นว่า
เอิ้นว่า
แม่
ปิ้งเป็ดสองน้องแคทกูก็ได้กินแล้ว
แม่นบ่
หน้ามักแทนเนาะ
อ่ายังบ่ได้ยินเสียงแค่ได้บ่พ่อแม่
หมูกระทะเจ๊แสดกกูก็ได้แดกไปแหละอืม
ได้เถื่อแล้ว
เนี่ยแต่ยายเงื้อเงื้อแกงใส่ไก่ใส่มาหุงมาให้กูกิน
โทษวะ
ฟังกันเลยยายงง
อายุป่าแล้วบ่ได้ยินเนาะ
ถ้าเราได้เงินบ่ได้มา
โทษน้องสัตว์จอย
เอ้าน้ำใจมันจะอักยังแล้วนี่
ต้องบ่มีแถบเป็ด
คันชะจอยนะบ่
เออ
มันยังบ่จะปานใดบ่มันคือเหนียวแท้
ขออนุญาตเด้อเอาสิซักกิน
น้ำบอกนะ
มัน
ว่าอีเนาะ
ไป
พึ่งดึงพึ่งปี้
เอา
อืมอ้าว
อืมถูอืม
เอา
อีตัวมันสุก
มันอิ่มอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่ามันสุกน้ำหมดทาน
มันคือไหลมาอยู่
อืม
ไหลมาอยู่
ลวกไก่ หน้า
กินตัวเดียวได้สุก
นะ
ว่าข้าวปุ้นนั่นนี่เฮากินผู้เดียว
ใครเสื่อมมาคือแสบเนี่ย
คือบ่เอาข้าวหาร้านอีแน่นะ
พอเบิดบ่
จมมาพี่
ผู้
โอน
โดด
ผู้น้อย
อ้าว
ก็สิว่ามันสิว่าว่าบ่แซ่บมันก็ย่านกูบ่ได้กินหั้นนะ
อืมแสบไปเลยนะดูว่าเราบ่เคยกินจะเกลือบ่เคยกินแต่หนึ่งกับหวานมันสิเราบ่เคยกินแบบนี้จะเกลือแสบไปเลยนะ
ต้องว่าแซ่บไปก่อน มันจะยากอะไร เอาน้ำลงไปครึ่งหม้อ
ครึ่งจะดู
น้ำตาลเทลง
มาตัวกินทองเป็นเถา
คนสลาด
เนี่ยเลยงานน้ำเงิน
ฟังกูสิบอก
จะมาอยู่อ่ะกิน
ต้มน้ำเปล่า แล้วก็เทน้ำตาลลงไป
มันดูหมดเลย
บ่ได้
อืม
อืม
บอดี้ดีนะ
เทน้ำตาลลงไปแล้วก็เอามันลง หลังจากเอามันลงแล้วก็เทถิ่ม
ได้แล้ว
จบ
อืม
จบ
หวานหวานเลยบ่หันภาษาเรากินปลา
เทถิ่ม
กันนี้มันก็กับกล้วยกับปลา
ใครก็มาเทศ
เออพันกับพูด
ไม่แพท
มาเด้อ
มันแหงก่อนก่อนตัว
เลี้ยวมาหักบ่จอดบ่แว
โอ้มันแหงห้องก่อนมาเด้อมาเด้อนะ
นี่มันก็เป็นอย่างนี้
แต่ฉันบอกว่าฉันหิวข้าว
จะหิวข้าวหรือจะหิวผัก
มันจุกกินเลยนะ
เพิ่มคือกินนางมัน
เอาย่างอีก
ใส่ดอกเกลือมันบ่ร้าย
โอ้ยมันเกิดน้ำปาก
มันขึ้นหมด
เขากินข้าวกับปลาเขากินกับกล้วย
มันชุกเราจัก
กินข้าวกับกล้วยกับปลา
ไม่ได้
ซ้ำนี่แหละพี่น้องจ๋าอืมแล้วพอก็มาคลิปหนาวจ้ะ
กินมันโดดนะมึงลงนะมึงลงเดียวโอ้เขาเป็นก้อน